อ้าวสวัสดีครับทำไมวันนี้เข้าออฟฟิศอ่ะ
สวัสดีครับ นัดพี่นพไว้มาอัพแรม
เฮ้ยอัปเกรดใหม่เหรอ
ใช่
ไง
มันต้องถึงเวลาต้องอัพแล้ว
เหรอของเก่าใช้อะไรอยู่32หรือ 16
32 กิก พี่นพบอกว่าต้องเพิ่มได้แล้วก็เลยแบบรีบมาเลยซิ่งมาจากต่างจังหวัดเลย
เฮ้ยไหนไปหาพี่นพ
ไป ไปนั่นเลยนำเลย
โห พนักงาน rare item เข้าออฟฟิศทีกี่เดือนครั้งวะ
ครั้งล่าสุดนี่2 เดือนแล้วมั้ง
2 เดือนที่แล้วเข้าออฟฟิศ อันนี้ที่บอกแค่ว่ามาเพิ่มแรม
ใช่
ตัวนี้หลายคนน่าจะเห็นมาแล้วที่ผมถ่ายรูปลงเพจไปหาโคตรยาก32 กิก 2 แถว 64 กิก เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยดีกว่าไป มันตัดแล้วแรมไม่พอแล้วเนี่ย
ใช่พี่
พามาดูสเปคเครื่องของทีมงานตัดต่อกันนะครับคือทีมตัดต่อคนนี้เขาขอเป็น notebook เอาไว้ใช้งานเนื่องจากว่าเขาทำงานที่ต่างจังหวัดเราทำงานยุค 4.0 กันอยู่แล้วซึ่งสเปคเครื่องเนี่ยถามว่ามันเหลือใช้ไหม ก็ประมาณนี้ครับสเปคเครื่องตัดต่อเบาๆจะเป็นตัว ROG Strix นะครับเป็นรุ่นโฉมของปีที่แล้วนี่แหละเป็น i9 12900H แล้วก็แรม 32 กิกพร้อมทั้งตัว SSD 1 เทอันนี้เห็นบอกว่า SSD ไม่พอใช้ด้วยป่ะ
ใช่ครับ
จะเอา SSD เพิ่มด้วยก็เดี๋ยวเราอัพ SSD เพิ่มนะครับแล้วก็ในส่วนการ์ดจอก็ 3080 Ti ตกรุ่นแล้วเนาะไม่แรงเลยอะ
ใครเขาใช้กัน3080 Ti
ทิ้งเลยดีกว่าเอา 4090 เนี่ย
เออเปลี่ยนเครื่องใหม่เออ
ออฟฟิศนี้ใช้ของตกรุ่นไม่ได้
ใจเย็น
<laughs> ไฟล์งานเยอะไฟล์งานเยอะเอาไปเดี๋ยวเรา shutdown แล้วเรามาอัปเกรดแรมกันดีกว่า แกะก่อน สำหรับรุ่นนี้นะครับใครที่แกะเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงถ้ามันมีพวกแถบไฟ RGB ตัวเนี้ยตัวที่เป็นโฉมเก่าอ่ะมันจะมีสายแพรอันเนี้ยต้องระมัดระวังเลยนะคือหลายๆคนไม่ทราบเผลอดึงโป๊ะบอกเลยสายแพรขาดนะครับนี่ต้องปลดก่อนแล้วก็ดึงออกฟึบ ขอแป้งหน่อยไปตากล้องเอาแป้งมาให้หน่อย มาไหนๆรื้อแล้วทำความสะอาดไปเลยนะครับเนี่ยใครที่แบบใช้ notebook ไปนานๆแล้วแบบความร้อนมันเพิ่มขึ้นก็หาแปรงมาปัดๆอย่างนี้ก็ได้นะครับมันจะทำความสะอาดแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นด้วย ผู้ตรวจงานจะเยอะๆหน่อย โอเคตอนนี้รื้อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแรมกันซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันคือความยากหนึ่งอย่างเขามีสล็อตแรมเพียงแค่2ช่องนะครับเครื่องเก่าเราใช้ notebook รุ่นอะไรนะ
Mothership เลย
Mothership ตัว Mothership อะแรมเท่าไหร่
โอ้64
64 กิกเป็น64 กิกเลยแต่เครื่องตัวนั้นอ่ะมันจะมีสล็อตแรมทั้งหมด4สล็อตด้วยกันดังนั้นถ้าสมมุติเราจะอัปเกรดอ่ะเราก็คือ ใส่เพิ่ม 2 ตัวไปก็ได้ มันจะกลายเป็นแบบ 64 หรือจะเปลี่ยนเพิ่มเป็น 128 ก็ถอดออกทั้งชุดใช่ไหมแต่ notebook ตัวนี้มันมี 2 ช่อง ดังนั้นแรมเราจะต้องหานะครับ ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างหายากนิดนึง เป็นแรม G-Skill แน่นอน ใครๆ หลายๆคนรู้อยู่แล้วผมสาวก G-Skill ใช้แล้วเจ๋งสุดแล้วไม่จอฟ้าไม่อะไร ตัวนี้เป็น bus 4,800 แล้วก็เป็นแถวละ 32 กิก 2 ตัวก็ 64 กิก น่าจะใช้เพียงพอ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยครับ มันจะมีฉนวนกันความร้อนก็ ลอกออกเลยครับ แรมเก่าก็เป็นของ SK Hynix นะครับ ดูสเปคแรมเก่ากันนิดนึง bus 4,800 เหมือนกัน 16 กิก DDR5 ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก 16 เป็น 32 ถอดออก 2 ตัวเลย นี่ใส่แรมใหม่เข้าไปครับ เวลาจับแรมพยายามอย่าไปโดนหน้าทองแดงนะครับ ไม่ดี เสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องแปลกใจทำไมเราต้องใช้แรม 64 ตัดต่อ 4K ยังไงก็เอาแรมไว้ก่อน ทีนี้เหลืออีกหนึ่งสิ่ง อันนี้ก็เป็น M.2 จริงๆ อยากใส่ 2 เทให้นะ แต่ที่บ้านผมเหลือเทหนึ่งก็เดี๋ยวเราอัปเกรด M.2 กันครับ นี่อีกหนึ่งเท ใส่เข้าไป เดี๋ยวนี้ SSD ถูกมาก notebook ใครยังไม่ใช้ SSD ใส่เลยครับ เรียบร้อย เรียกว่าเครื่องนี้ full upgrade แล้ว M.2 เต็ม 2 ช่อง แล้วก็แรม 2 ช่อง เดี๋ยวเราลองปิดแล้วเรามาลอง test ดูอีกหนึ่งรอบดีกว่าว่าทำงานเป็นยังไงใช้แรมขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน มาลองเปิดเครื่องกันดูเปิดติดไหม เพิ่มเสร็จเรียบร้อย เปิดเครื่องติดแล้วนะครับ ก็เรามาลองดูกันดีกว่าหลังจากเพิ่มนี่มา นี่ CPU ตัวเดิมนะครับ สเปคก็เบาๆ i9 แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือจากแรม 32 กิก ตอนนี้กลายมาเป็นแรม 64 กิกแล้วนะครับ bus ความเร็วแรมเนี่ยเท่าเดิมก็คือ 4,800 เครื่องนี้เราไม่เน้นในเรื่องของแบบแรงสุด แต่เราเน้นเสถียรเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าใช้งานตัดต่อเน้นเสถียรดีที่สุดแล้ว ส่วน BIOS ก็อัปเดต auto Windows อัปเดตให้เรียบร้อยอยู่แล้ว ตัวแรมนี่เลยเป็น G-Skill ซึ่งชิปเนี่ยจะเป็นของ Samsung เลยนะครับ เปิด XMP ตามมาตรฐานของตัว Memory นะครับ แล้วก็ในส่วนการ์ดจออันนี้ก็เป็น 3080 Ti อย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ผมทำการเพิ่มตัว M.2 SSD 1 เทให้อีก 1 ตัวเนื่องจากว่าเวลาน้องเขาตัดอะทีมงานผมตัดอะเขาจะต้องแบบตัดเสร็จแป๊บๆต้องรีบลบโปรเจกต์งานเนี่ย โปรเจกต์งานก็คือจะอยู่ในส่วนหน้าจอตรงนี้มันอยู่ได้แค่แบบไม่กี่โปรเจกต์นะครับ เนื่องจากว่าไฟล์ที่เราตัดกันเนี่ยมันเป็น 4K เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเข้าโปรแกรม Render ตัดต่อดูดีกว่าพอเพิ่มแรมแล้วเป็นยังไงกันบ้างปะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ไฟล์งานเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะนะลอง render ดู คือต้องบอกก่อนแต่ละงานมันจะมีแบบสั้นยาวไม่เท่ากัน ปกติเรา bitrate เท่าไหร่
35พี่
35 โอเค
Render
ตอนนี้แรมใช้ไป 25.6 เหลือกินเหลือใช้ครับแรม ยิ่ง render นานเรื่อยๆแรมมันก็จะยิ่งกินไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับโปรเจกต์งานด้วย ก็อันนี้เพิ่มเรียบร้อยเสร็จแล้วบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยจริงๆ32 กิกก็พอนี่หว่าแต่ต้องบอกงี้ปกติเราไม่ได้ตัดต่ออย่างเดียวถูกไหมต้อง
ใช่
search เว็บ
ใช่ทำหลายอย่างพร้อมกันอ่ะ
หา insert
ใช่
แรม32อะถ้าตัดอย่างเดียวมันพอครับแต่ว่าหน้าที่ตัดต่อเขาไม่ได้ใช้โปรแกรมเดียวไงเขาต้อง search นู่น search นี่ search นั่นดังนั้น64 กิกจบแน่นอนเรียบร้อยไหมน่าจะไม่มีปัญหาเนาะเจออีกทีเดือนไหนครับ
แล้วแต่พี่จะบัญชาเลย <laughs> พี่เรียกผมก็มา
ต้องบอกอย่างนี้ออฟฟิศที่นี่น่ะเราจะทำงานกันแบบใครไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศคือไม่ต้องเข้าจริงนะแล้วใครทำงานที่บ้านได้ก็ทำงานที่บ้านผมขอแค่สั่งงานไปมีงานส่งกลับมาให้ผมทันลูกค้าแค่นั้นคือจบแล้วโอเคก็ประมาณนี้ไปกลับสุพรรณต่อครับ เรียบร้อยใครอยากเพิ่มแรม G-Skill จบแน่ไม่จอฟ้า